เอาละเรามาลองดูกันดีกว่า คันนี้เป็นยังไงไปครับ นี่คือสิ่งที่เขาสร้างมาสำหรับรถในสายคลาสสิก หน้ารถค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเลย จังหวะมุดเนี่ยไม่ไวอย่างที่คิด เอ บี เอส มา เอ บี เอส ทำงานดีเลย ยังสร้างรถให้มีความเพียวอยู่มากนะฮะยังสร้างรถให้มีความเป็นแบบ เอาเห็นใจเพื่อนร่วมทางให้เกียรติเพื่อนร่วมทางกันนิดนึงอ่ะ ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ Gear Up ครับ และวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาลองขี่แบบสัมผัสแรกสั้นๆกับ Royal Enfield Hunter สามร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวแพลตฟอร์ม สามร้อยห้าสิบ คันล่าสุดกับเครื่องยนต์ J Series ที่แหมใช้มาแล้ว สอง รุ่นนะ นั่นก็คือในรุ่นของตัว Meteor ที่ราคาแรงเหลือเกิน แล้วก็คลาสสิกนะครับ อีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมของเขา ล่าสุดก็คือคันนี้เลย Hunter นะ ต้องเรียนคุณผู้ชมว่า Hunter เนี่ยเรื่องดีไซน์ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกัน ผมว่าก็สวยดีนะครับ เคยพูดไปในคลิปตอนเปิดตัวแล้วว่า ถ้าคุณว่า Triumph Street Twin สวยนะ Hunter คันนี้ก็สวยไหน ขอบสะพานเป็นไง เฮ้ย ช่วงล่างเขาค่อนข้างที่จะออกไปทางโทน firm ๆนะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ รถรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่ถูกดีไซน์มาสำหรับการใช้งานในเมืองนะครับ เน้นความคล่องตัวเป็นหลักจะเห็นได้ว่าพอเป็นตัว cruiser อย่าง Meteor เนี่ยท่านั่ง laid back เท้าไปข้างหน้าเนี่ยมันก็จะการมุดการพลิกตัวในการจราจรมันก็จะไม่คล่องมากนักนะครับ เป็นรถสำหรับการเดินทางซะมากกว่าคลาสสิกเองก็นั่งตรงๆ สบายๆ แต่ด้วยหลักสรีรศาสตร์ของรถอ่ะมันทำให้เราไม่คล่องตัวมากนัก แต่พอเป็น Hunter สามร้อยห้าสิบ ครับเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรถที่ถูกสร้างมาสำหรับการขับขี่ใช้งานในเมืองเลยทีเดียว เครื่องยนต์ของเขานะครับ สามร้อยห้าสิบ ซีซี สูบเดี่ยว ปริมาตรกระบอกสูบจริงก็ประมาณ สามร้อยสี่สิบเก้า นิดๆ รีดพละกำลังสูงสุดนะครับ ยี่สิบ แรงม้าในหน่วยของ เอช พี แล้วก็แรงบิดสูงสุดเนี่ย ยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตรนะ ถือว่าตัวเลขก็ไม่ได้ว่าหวือหวามากมายอะไรนะครับ ถูกเซตเครื่องยนต์เนี่ยเน้นในเรื่องของแรงบิดการออกตัวแต่คุณผู้ชมดูนะ นี่คือเกียร์สองจะเห็นว่าเห็นไหมหนึ่งสองเขาไม่ได้แบบว่าเป็นสูบเดี่ยวที่หนึ่งสองแบบติดมือจัดจ้านแรงบิดกระแทกกระโชกโฮกฮากอะไรแบบนั้นนะครับเอาผมจะ change จากสองลงไปหนึ่งเห็นไหมรถมันไม่มีนะครับเนี่ยผมดูนะขึ้นไปสาม change สองดึงเนี่ยสไตล์รถสูบเดียวนะครับ ถ้าคุณไม่ blip คันเร่งช่วยเนี่ย มันก็จะมีอาการงึกงักงึกงักกันอยู่นิดหน่อยอ่าทำความคุ้นเคยกับรถก่อนนะฮะทำความคุ้นเคยกับรถก่อน ส่วนระบบการสะเทือนนะครับ รถคันนี้จะให้เป็นโช้คหน้า telescopic ปรับอะไรไม่ได้นะ เส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับ โช้คหลังก็จะเป็นโช้คคู่ ซึ่งในส่วนของโช้คคู่เนี่ยจะสามารถ ปรับค่าสปริง preload ได้ถึง หก ระดับ อันนี้เราก็ตามที่เขามาเลยนะ ยังไงอย่างนั้น แต่ผมว่าเออช่วงล่างมันในเรื่องของการซับแรงใช้งานในเมืองค่อนข้างที่จะ โอเคนะ เออมีความนุ่มมีความ firm นะครับ ส่วนระบบเบรกนะครับ รถคันนี้ ดิสเบรกด้านหน้า สามร้อยมิลลิเมตรนะครับ ดิสเบรกด้านหลัง สองร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตร วงล้อเป็นล้อแม็กเท่านั้น ขนาดล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้ว ไซส์ยางเนี่ย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสี่ ถือว่าให้ไซส์ยางมาเหมาะสมกับ ไซส์ของตัวรถนะ หุยคอสะพาน ใช้ได้นะ เออ นุ่มๆ firm ๆ นะฮะ ช่วงล่างสำหรับการขับขี่เจอคอสะพานแบบเมื่อสักครู่ แล้ววันนี้นะครับ ต้องขอบคุณด้วยทางโมโตกรุ๊ปพระรามห้านะครับ Royal Enfield พระรามห้า กลางวงเวียนเลยเนี่ย ที่ให้เรานะครับได้มาสัมผัสกับเจ้า Hunter ในวันนี้นะอ่าข้อมูลตัวรถผ่านไปแล้วนะครับ ถัดมาเรื่องของหลักสรีรศาสตร์ของตัวรถกันดีกว่าคุณผู้ชม ในเรื่องของสรีรศาสตร์ของรถเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมว่า ว้าว ท่านั่งมันแบบทะมัดทะแมงดีนะครับ เนี่ยเท้าวางเต็มนะครับ เบาะทีแรกเหมือนจะรู้สึกว่าเตี้ยไปหรือเปล่านะครับ วางเท้าแล้วมันจะเมื่อยไหมเออแต่เท่าที่ผมลองขี่นะ เท่าที่ผมลองท่านั่งดูอะคนตัวสูงเนี่ยจะรู้สึกว่าผมแขนขายาวนิดนึงนะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ย handlebar โน้มไปข้างหน้าประมาณหนึ่งให้ท่าขับขี่แบบที่มันดูสปอร์ตนะครับ เตี้ยไปไหมเนี่ยเออผมมีความรู้สึกว่าสำหรับคนตัวสูงเนี่ย handlebar จะอยู่ใน position ที่ เตี้ยเกินไปหน่อยทำให้ต้องหมอบเยอะต้องก้มหลังเยอะนะครับ เอาละเรามาลองดูกันดีกว่า คันนี้เป็นยังไงไปครับ ยังอืดเลย ตันแล้วนะครับ สุดแล้วที่ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่อาจจะมีเพี้ยนอะไรก็มันจะดูไหลไปนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า ถูกล็อกความเร็วไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะ ลองกันให้ชมนะครับคุณผู้ชม ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ เมื่อกี้เท่าที่เราได้ลองไล่เกียร์กันดูนะครับ ในการ ทำ ในการทำความเร็วเมื่อสักครู่จะรู้สึกได้เลยว่า Royal Enfield Hunter สามห้าศูนย์ คันนี้ในช่วงเกียร์ต้นๆน่ะ ถือว่ามีกำลังส่งที่ดีนะ แต่คุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าช่วงแบบ สี่ห้า ไปแล้วอ่ะ มันจะอื้ออะมันจะเป็นลักษณะที่คล้ายกับในตัว Meteor เลยคือ คือมีความเป็น cruising แล้ว เป็นเกียร์สำหรับการ cruising แล้ว หนึ่ง สอง สาม ใช้งานในเมือง คล่องตัวกระฉับกระเฉง สี่ห้า เป็นการ cruising เนี่ยแบบเนี้ย เห็นว่าเกียร์ห้านะฮะรถมีแค่เกียร์ห้า speed เท่านั้น ไหลไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วนี่คือสิ่งที่เขาสร้างมาสำหรับรถในสายคลาสสิกต้องเรียนคุณผู้ชมว่าการที่มันถูกล็อกความเร็วไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยไม่ใช่ว่าเครื่องมันได้หนึ่งร้อยยี่สิบนะคุณผู้ชมจะเห็นว่าเรือนไมล์เขาเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบแต่ทำไมมันได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบ มันเป็นเรื่องของค่าไอเสียนะครับ ถ้ากด นะฮะเกินหนึ่งร้อยยี่สิบไปได้เนี่ย ก็ค่าไอเสียมันก็จะเกิน ตามกฎหมายกำหนดเพราะว่า Hunter เนี่ยมันถูกส่งขายในหลายประเทศทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะในยุโรปเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหยุโรปเนี่ยเคี่ยวมากนะเรื่องของ มาตรฐานค่าไอเสียนะครับฉะนั้นถามว่ารถคันนี้ใช้เดินทางเป็นยังไงก็จะบอกเหมือนตอนที่เรารีวิว Meteor ว่าเรื่อยๆนะครับสบายๆค่อยๆไป ค่อยๆขี่นะฮะ เพราะความเร็วสูงสุดมันล็อกไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบขับขี่สบายๆเนี่ยเมื่อกี้จะเห็นได้เลยว่าตอนที่เราไล่ top speed ขึ้นมา พอสักร้อยนึงเนี่ยหลังจากร้อยไปแล้วเนี่ย ก็จะอื้อและก็จะอืดแล้วนะครับอ่านั่นคือในเรื่องของสมรรถนะ เครื่องยนต์นะครับในการขับขี่เดินทางแบบเส้นทางที่เรากำลังใช้อยู่นะตอนนี้นะ มันใช้ได้เนี่ยเห็นว่าสี่ สี่ก็ยังลากได้นะห้านี่คือแบบ ชัดเลยว่าเป็นเกียร์ cruising แล้วอ่ะต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันเป็นรถที่ขับนิ่งๆอย่างเงี้ยได้ดีมากเลยนะ ตัวรถมันนิ่งมากเลยนะอาจจะด้วยน้ำหนักของตัวรถนะครับด้วยตัวแพลตฟอร์มของเขาที่มีความเสถียรในการใช้งานแบบ เดินทางสูงอ่ะนะครับในการเดินทางตรงๆขับตรงๆเงี้ย ทำได้ดีทำได้ดีเลยเปลี่ยนเลนไปทางขวาครับ แรงไม่ค่อยมีกล้าเปลี่ยนเลนไปทางขวาเปลี่ยนเลนไปทางซ้ายครับ ดี ดีเลยในการพลิกเปลี่ยนเลนใน ถนนแบบนี้นะครับ คล่องตัวดีกดนิดเดียวไปเลยกดนิดเดียวเลี้ยวเลย เขาได้ประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าการใช้งานในเมืองชานเมืองก็ถือว่าพอแหละ นะแต่สายเที่ยวก็อาจจะรู้สึกว่านิดนึงอ่ะนิดนึง ต้องไปปลดล็อกกันเอาซึ่งมันต้องหาร้านปลดล็อกก่อนนะคุณผู้ชมมันไปได้มันไปได้ทะลุหนึ่งร้อยยี่สิบมันไปได้นะครับไปได้เลยผมรู้สึกว่าเหมือนยางเขาแพ้เส้นว่ะยางเขาแพ้เส้นกลางเลนนะครับ ขี่เข้าไปแล้วมันดิ้นดุบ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 เลยอ่ะ เป็นแบรนด์นะฮะที่นำเข้ามาพร้อมกับรถจากอินเดียนะจ๊ะใครที่อยากได้ความมั่นใจในการขับขี่เพราะว่าผมรู้สึกว่ารถคันนี้มันน่าจะขับสนุกอ่ะ อยากได้รถที่เลี้ยวไวๆขึ้นอ่ะก็ก็ต้องหาเปลี่ยนยางเอานะครับร้อยสิบร้อยสี่เนี่ยมันหาเปลี่ยนง่ายอยู่แล้วอยากได้แบบไหน Angel นะฮะ Rosso อะไรเงี้ยหาเปลี่ยนได้เลยแต่ว่าลายพวกนั้นมันก็จะเป็นลายซิ่งอ่ะมันก็จะไม่เหมาะกับสไตล์ของรถหรือเปล่าเออเบาะมัน นั่งสบายดีนะแต่ระยะยาวเนี่ยผมมองว่าถ้าใช้เบาะเดิมอันนี้นะระยะยาวอาจจะมี เมื่อยตูดกันบ้างนะฮะอาจจะมีเมื่อยตูดกันบ้างเพราะว่าแบนๆแข็งๆนิดนึงถ้าตัวที่เป็นเบาะแต่งอ่ะเบาะแต่งของ Royal Enfield ที่เราเคยพาไปดูนะครับในตัวแต่งอ่ะอันนั้นดี อันนั้นน่าใช้สวยแล้วก็นั่งนิ่มเชียว แล้วก็ใครที่อยากดูนะครับรีวิวตัวที่เป็น ตัวแต่งอ่ะนะครับก็ไปดูได้ในรีวิวจากงานเปิดตัวนะครับแต่ถ้าอยากดูรีวิวตัว standard เนี่ยก็จะเป็นคันนี้เนี่ยแหละนะครับที่เราพามาขี่กันก็จะเป็นของเดิมโรงงานทั้งหมดแล้วก็เป็นรุ่นที่ไม่มี tripper นะครับกับราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเนี่ยคันนี้ไม่มี tripper ดูอัตราเร่งกัน เกียร์สามตัดร้อยหนึ่งเลยอ่ะ เกียร์สี่ยังพอดันได้อยู่นิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ว่ามีแรงบิดที่มากเท่าเกียร์สามแล้วอ่ะ เกียร์ห้านี่ไม่ต้องห่วงเลย ว้า cruising speed นะครับ เฮ้ยรถมันนิ่งนะ ตัวรถมันนิ่งมากเลยอ่ะเออสำหรับการขี่เดินทางออกทริปแบบเนี้ย แต่ลมปะทะหนักมากนะฮะ ถ้าสายออกทริปชิวๆเนี่ย Meteor อาจจะโดนใจกว่าหรือเปล่าไอเนี่ย เรียกได้ว่าครึ่งตัวบนเราอะรับลมเต็มๆนะฮะรับลมเต็มๆเลย เฮ้ยความคล่องตัวมันถือว่าใช้ได้นะ ระบบการสะเทือนดีกว่าคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างเท่าที่ลองใช้มาอย่างแรกเลย นิ่งมากสำหรับการขับขี่ทางตัดทางตรงนะฮะ นิ่งมากสำหรับการขับขี่ในทางตรงแบบนี้เดินทางเนี่ยช่วงล่างหายห่วงเรื่องของการซับแรง firm ให้ความมั่นใจในการขับขี่มากแต่ว่าไม่ตึงตังอ่ะเป็นการเซ็ตช่วงล่างที่ดีมากนะผมชอบเลยอ่ะไม่คิดว่า อาร์ อี จะเซ็ตช่วงล่างออกมาได้ เออถูกใจขนาดนี้แต่ก็ต้องเรียนคุณผู้ชมตามตรงว่าสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องหลังนะครับหรือกล้ามเนื้อหลังไม่แข็งแรงเนี่ย ไอความ firm ของเขาอ่ะ อาจจะมีตึงตังนิดหน่อยจริงมันจะรู้สึกว่า โช้คมันไม่ได้นุ่มย้วยอะนะครับพอโช้คมันไม่นุ่มไม่ย้วยเนี่ยแน่นอนแหละมันก็จะมีความ firm สูงซึ่งผู้ใหญ่ที่ไม่ชอบช่วงล่าง firm ๆเนี่ยก็อาจจะไม่ถูกใจกันแต่สำหรับผมเนี่ยคันนี้ถือว่าช่วงล่าง firm ใช้ได้ดูในเรื่องการเก็บนี่ฮะ เนินเนินต่างๆนิ่มๆเลยเมื่อกี้คอสะพาน เห็นป่ะผมถึงบอกว่าเฮ้ยช่วงล่างมัน ซับแรงดีนะแต่ firm อาจจะไม่ใช่คำว่านุ่มเนาะใช้คำว่าซับแรงดีแล้วก็มีความ firm นะฮะเพราะว่ามันไม่ได้นุ่มอ่ะมันซับแรงดี แต่ไปทางขวาครับ ดูซิ cornering ตรงนี้หน่อยเป็นไง โหรถโคตรนิ่งเลยอ่ะ โหรถโคตรนิ่งเลยอ่ะ เฮ้ยดีดีดีมึงยูเทิร์นจากเลนซ้ายสุดเหรอพ่อ ไอ้เคแท็กซี่เฮียโคตรอันตราย ในเมืองเห็นป่ะผมบอกแล้วแม่งถูกสร้างมาสำหรับในเมืองจริงสองสามสองสามเนี่ยใช้อยู่แค่นี้อยู่แล้วขี่ในเมืองอ่ะ อ่ะสี่หน่อยนึง เห็นป่ะแล้วมันผ่อนแล้วเนี่ยเฮ้ยมันเป็นรถขี่ในเมืองสนุกจริงคุณผู้ชม แต่แต่แหมยางเขาปิ้นเส้น <laughs> ยางเขาปิ้นเส้นแล้วผมมุดไม่มั่นใจเลย ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของลมยางหรือเปล่านะผมไม่ได้เช็คพอดีรับรถมาแล้วก็ ขี่ให้คุณผู้ชมได้ชมกันเลยอ่ะผมเลือกที่จะอยู่เลนนี้เพื่อที่จะว่า มุดให้คุณผู้ชมดูนะครับเป็นไงรถเมล์ประเทศไทยขับเลนขวาสุดพอจะเข้าป้ายก็จะออกซ้ายสุดอ่ะยังไงแล้วเขาจะยังไงครับรถเมล์ประเทศกู ผมก็ว่าไม่ผมไม่ได้จะบอกว่าผมเป็นคนขับรถดีรักษากฎจราจรขี่รถถูกอยู่ในกฎจราจรตลอดเวลาอะไรขนาดนั้นนะคุณผู้ชมแต่ก็แบบเห็นใจเพื่อนร่วมทางให้เกียรติเพื่อนร่วมทางกันนิดนึงอ่ะ นะแคร์คนอื่นนิดนึง เฮ้ย อันเนี้ยยังไง ยังไงยังไง โอ้ยเฮ้ยคุณผู้ชมสำหรับใครที่รู้สึกว่า Royal Enfield ตัว หกห้าศูนย์ นะครับ Interceptor อ่ะมันหนัก รถมันหนัก คันมันใหญ่เนี่ย ผมจะบอกคุณผู้ชมเลยว่าเฮ้ยไอเนี้ยได้เลยคือ Interceptor อ่ะบางคนเอามาใช้ในทุกวัน Daily Use นะครับ Interceptor ปัญหาสำหรับผมคือรถมันหนักมากเหล็กตันๆอ่ะรถมันหนักคันมันใหญ่เวลามุดในเมืองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหานิดหน่อยนะครับผมติดติดติดขัดขัดอะไรเงี้ยจะมุดยากแล้วก็มีน้ำหนักทำให้ขี่ในเมืองเนี่ยเหนื่อยแต่ว่าออกทริปชิวๆเท่ๆเนี่ยเออสบายเลยฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนขี่รถในเมืองเป็นหลักประหยัดตังค์ได้เยอะมากๆเนี่ยแสนสามคุณผู้ชม Royal Enfield Hunter สามห้าศูนย์ คันนี้คือว้าวขับในเมืองสนุกเลยเบาคล่องตัวช่วงล่าง firm firm มั่นใจการ handling ในการขับขี่แบบการจราจรที่ไม่แออัดที่คุณผู้ชมดูผมขี่เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะยังไม่ได้เจอรถมุดติดๆนะแต่ด้วย sizing ของรถประมาณนี้ผมว่าน่าจะไม่มีปัญหาว่ะ เนี่ยหนึ่งสองแบบ ใช้ได้เลย หนึ่งสองออกตัวคือแบบ มีเรี่ยวมีแรงดีเหลือเกินอ่ะ เลี้ยว ที่ cornering ก็ดีนะจะบอกให้เออช่วงล่างกับ handling คือดีมากนะครับ ส่วนเบรกที่เป็นดิสเบรกหน้าหลังเนี่ยผมก็จะบอกคุณผู้ชมว่าสำหรับ sizing ตัวรถขนาดนี้ได้เบรกประมาณนี้เอาอยู่นะเอาอยู่เหลือเฟือเลยสบายๆเลย เออเครื่องมันทำงาน smooth ดีอ่ะคุณผู้ชม แต่เวลาทอนลงมาเร็วๆแบบสาม สอง หนึ่งอย่างเงี้ยต้องบิฟคันเร่งช่วยนะเนี่ยโอ้โหความคล่องตัวในเมืองคือดีมากอ่ะ เบรกเนี่ยโอ้โหเบรกเบรกใช้ได้เลยเบรกใช้ได้คุณผู้ชมเบรกใช้ได้ อาจจะไม่ได้มีโลโก้ไบบลีหรืออะไรนะแต่ว่า เบรกเหลือเฟือเบรกเหลือเฟือเลยสำหรับตัวรถไซส์แบบนี้นะครับ นัวดีจังเลยแถวนี้ อ่าการจราจรนะคะเริ่มจะแออัดติดขัดแล้วดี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 เราจะได้ลองดูว่าการมุดเป็นยังไงตอนมุดนะครับ อ่ะลองดูลองดูมุดเข้านี่เลย ดูเรื่องการมุดดู เฮ้ยมันน่าหนักว่ะ เฮ้ยต้องอาศัยความคุ้นเคยนิดนึงคุณผู้ชมเพราะว่าด้วยความที่รถมันเป็น เฟรมเหล็กทั้งหมดนะครับมันมีน้ำหนักทำให้เออหน้ารถค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเลย มุดจังหวะมุดเนี่ยไม่ไวอย่างที่คิดนะฮะแต่ด้วย sizing ของรถอะมันทำให้มุดง่าย แล้วก็ ถึงจะบอกว่าแรงบิดต้นไม่ได้น่ากลัวไม่ได้ตุกๆมากนักเนี่ยแต่ก็ ให้บอกกันตามตรงก็คือถือว่าเป็นรถที่เกียร์หนึ่งในการมุดต้องเลี้ยงดีๆพอสมควรนะต้องเลี้ยงดีๆพอสมควรเลยแต่ถ้าแบบนี้ไหลๆสบายๆนะครับเออหน้ามันหนักนะครับด้วยความที่นั่นแหละแลกอะแลกกับที่ผมบอกว่าหน้ารถคอรถมันนิ่งมากเวลาขี่เร็วๆอะ เออก็เวลามุดในเมืองก็น่าจะหนักนิดนึงนะครับถ้าขี่เรื่อยๆแบบนี้ก็สบายๆนะแอะพี่อย่าแหลมออกมาเป็นรถที่ขี่ใช้งานในเมืองชานเมืองเนี่ยสนุกเลยแต่ต้องอย่ารถติดมากนะสำหรับผมเพราะผมไม่ชอบ รถคอหนักๆแบบนี้มัน จังหวะมุด ที่เป็นแคบๆจริงๆอ่ะมันจะติดๆขัดๆนะครับ อ่ะพี่เขาไม่ออกขอบคุณครับ เฮ้ยไปไหนอ่ะแก๊งอ่ะพวกกูไม่แก๊งหรอกพวกกูชอบกวาดโนน เนี่ยดูดิ ขี่สนุกจริงๆไอ้ไว้มีโอกาสต้องเดี๋ยวเอามาลองขี่กันแบบเต็มๆอีกทีนึงนะเอามายืมใช้งานอยู่กับมันหลายๆวันอีกทีนึงอันนี้ถือว่าพามาแบบเซิร์ฟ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 ก่อน ผมชอบการ cornering ของเขาจริงว่ะมันนิ่งมากเลยการเข้าโค้งอ่ะใช้ได้เลย เนี่ยแล้วหนึ่งสองสามคือแบบ ขี่สนุกมาก อย่างหนึ่งคุณผู้ชมเบรกเมื่อกี้ผมบอกไปว่าเบรกมันค่อนข้างที่จะโอเคใช่ป่ะแต่มีปัญหาอยู่ที่ตัวเท้าเบรกของเขาอะนะครับมันหลบเข้าไปใต้เครื่องเยอะเวลาเหยียบเนี่ยมันก็จะแบบติงๆหน่อยอะ เนี่ยเห็นไหมไหมพอเจอบัมกระแทกกระแทกจริงๆอ่ะมันก็จะมีอาการ กระแทกนิดหน่อยนะแต่ด้วยความที่เขาซับแรงดีมันก็จะแบบบึกทีเดียว ขึ้นมาอะไรแบบนี้ คอหนักแต่ถ้าเวลาเหมือนแบบ เบรกจริงๆหรืออะไรเงี้ยเออรถมันก็ไม่ได้นิ่งมากนะในความรู้สึกผมรถชอบยังมีอาการแบบกระโดกกระเดกอยู่เล็กน้อยอ่ะในมุมผมนะ แต่ว่าสบายกว่าหกห้าศูนย์แน่นอนคุณผู้ชม ชอบในความลงตัวของอัตราเร่งความ smooth นะครับความนิ่งของรถแล้วก็ช่วงล่างที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีถ้าคุณผู้ชมสะดวกก็ไปหาลองขับกันดูนะไปหาลองขี่กันดูอย่างที่โมโตพระรามห้าอย่างเงี้ย Royal Enfield อ่ะ เขาก็มีรถให้ลองขับนะมีหลายคันด้วยไม่ต้องมารอคิวกันนานแต่ด้วยความที่ในส่วนตัวมุมผมนะด้วยความที่ Royal Enfield ยังยังสร้างรถให้มีความเพียวอยู่มากนะฮะยังสร้างรถให้มีความเป็นแบบ เอาแหกไฟแดงซะแล้ว ยังสร้างรถให้แบบมีความเป็นรถจักรยานยนต์ ในยุคของอดีตอะ คนกับ machine อะยังทำให้รถคันนี้ยังมีความกระโดกกระเดกอยู่บ้างนะครับยังมีความแบบเป็นรถสมัยก่อนที่แบบ รถหนักๆคอหนักๆเนี่ยคอแข็งๆเมื่อยมากขี่ในเมืองรถติดๆมาก็จะเริ่มเมื่อยนะครับเพราะแบบหน้ามันแข็งหน้ามันหนักคอมันแข็ง แล้วก็ยังมีความกระโดกกระเดกอยู่ในบางจุดนะในการแบบว่า handling รถอย่างเงี้ย อาจจะโอเคนะโอเคสำหรับผมคือมันดีกว่า Royal Enfield ในอดีตเยอะแล้วแต่มันก็ยังมีความแบบกระโดกกระเดกเหมือนรถเมื่อก่อนอยู่ นี่ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมของเขาแล้วนะน่าเสียดายที่ตัว Hunter สามห้าศูนย์ เนี่ยกว่ามันจะขายอ่ะมอบให้ลูกค้าได้อ่ะคือนู่นเลยพฤศจิกายนนะฮะรอกันไปยาวๆเลยอ่ะมุดมุดมุด เกมเลย หน้ามันหนักคอมันหนักจังหวะต้องมุดแบบเนี้ยการจราจรติดขัดจริงๆนะคุณผู้ชม มุดยากมุดยากมุดยากผมอาจจะไม่คุ้นรถก็ได้ก็ด้วยนะส่วนหนึ่งแต่ผมว่าหน้ามันหนักคอมันหนักแล้วก็ ระยะคลัชอะไรอย่างเงี้ยเสียดายต้องรอรถกันถึงเดือนพฤศจิกายนเลยสำหรับใครที่จองไว้ก็ อยากได้รถก็ต้องรีบไปจองนะเพราะนี่ถือว่าทำราคาได้ดีมากๆผู้บริหาร Royal Enfield ถึงก็บอกเลยว่าแทบไม่เหลืออะไรเลยเพราะว่าต้องนำเข้านำเข้ามาแล้วก็สารพัดค่าที่จะต้องจ่าย เนี่ยเห็นป่ะมันจะมีความกระโดกกระเดกของแบบคลัชที่มันแบบไม่ใช่ assist slipper clutch มีความแบบดิบๆของคลัชสายคันเร่งสายอยู่อะไรเงี้ย pure pure เขาบอกว่าเป็นความ pure pure motorcycle ตามปรัชญาของ Royal Enfield และ เขาก็จะใช้รถพวกนี้แหละนะครับในการขึ้นมาเป็นเจ้าตลาด สามร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี ให้ได้นะคุณผู้ชมอ่ะสัมผัสแรกลองขี่ Royal Enfield Hunter สามห้าศูนย์ ก็ตามที่บอกไปกับคุณผู้ชมทั้งหมดแล้วนะครับค่อนข้างประทับใจในเรื่องของ เครื่องยนต์นะครับที่ smooth ส่งกำลังได้ดีถูกแบ่งมาอย่างชัดเจน หนึ่ง สอง สาม ใช้ในเมือง สี่ ห้า Cruising Speed ล็อก speed ไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่วงล่างจะเป็นแบบซับแรงดีนะครับ firm firm จะไม่ใช่ช่วงล่างแบบแข็งเลยหรือว่านุ่มเลย เบรกใช้ได้นะฮะ เหลือเฟือสำหรับรถไซส์นี้อ่ะเบรก เห็นนะจะมีก็ที่ผมไม่ชอบคือพอเข้าเจอรถติดหนักๆจริงๆอ่ะ คอมันแข็งหน้ามันหนักนะฮะทำให้การมุดอะไรเงี้ยไม่คล่องตัวนักสำหรับผมนะ Street Twin เผลอๆยังจะมุดคล่องตัวกว่า Hunter เลยอะแต่มันเป็นสไตล์นี้จริงๆ Royal Enfield รถเขาเป็นอย่างนี้จริงๆคือคันหนักๆ frame หนักๆนะครับคอหนักๆแข็งๆนั่นแหละอะแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดนะครับท้ายคลิปเราก็ต้องขออนุญาตหาซอยแคบๆลองให้คุณผู้ชมดูกันหน่อยแล้วกันสำหรับระบบ เอ บี เอส ในรถคันนี้นะครับเดี๋ยวลองกันดูว่าประมาณไหนโอ้โหโดนล็อกหนึ่งคันสองคันสามคัน เย็ดแม่โดนล็อกหมดเลยเพลินเลยแหละลองดูนะครับเกียร์สองครับ เอ บี เอส มา เฮ้ย เอ บี เอส ทำงานโอเคนะ แล้วเสียงเครื่องก็แหมพอไหมคุณผู้ชมนะเสียงเครื่องใช้ได้นะ เอ บี เอส มา เฮ้ย เอ บี เอส ทำงานดีเลย เข้าเกียร์หนึ่งไม่หนึ่งเออคุณผู้ชมใช้ได้ใช้ได้เมื่อกี้เห็นว่าผมจะบอกคุณผู้ชมในในหลายๆคลิปตลอดนะครับเวลาที่ทดสอบรถที่มันมี เอ บี เอส เนี่ยผมก็จะบอกคุณผู้ชมว่ารับรถไปหานะต้องหาพื้นที่ที่มัน safe และปลอดภัยนะในการลองดูว่า เอ บี เอส ของเขาเนี่ยต้องเบรกประมาณไหนกำประมาณไหนอย่างนี้เป็นต้น เพื่อให้รู้นะครับในจังหวะที่ มันฉุกเฉินในจังหวะที่มันต้องใช้ เอ บี เอส จริงๆอ่ะ เราจะได้ใช้มันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับขับขี่ได้ปลอดภัยที่สุดเราไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่ที่จะมีหมาตัดหน้าหรือคนขับรถขี่รถไม่ดีขวางหน้าเรา ฉะนั้น รับรถมาทุกคันนะครับ มันจะมีเขาเรียกว่าหลักในการทำงานเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับก็ต้องลองดูว่าคันนี้เป็นแบบไหนคันนี้เป็นแบบไหนจะได้ไม่กลัวซึ่งอันเนี้ย Royal Enfield ถือว่า เอ บี เอส เนี่ยทำงานได้ smooth นุ่มมากๆแล้วก็ไม่น่ากลัวเลยนะต้องเรียนกันตามตรงอย่างนี้ว่าไม่น่ากลัวเลยประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน อันเนี้ยโอ้โหคลัตช์แบบคลัตช์หนักเลย คลัตช์แข็งแข็งหนักหนัก เพียวเกินไปพี่ Assist Slipper Clutch ให้มาหน่อยก็ได้ราคาแสนสามแล้วประมาณนี้แล้วกันพบกันใหม่คลิปหน้าครับกินข้าวก่อนสวัสดีครับ